สวัสดีครับ ผมชลธิสำรองทรัพย์ วันนี้ผมมีตัวอย่างของบุคคลท่านหนึ่งที่เอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อ่า งั้นเราไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
รู้ไหมว่าเราซาบซึ้งใจแค่ไหน รู้ไหมว่าเรานั้นปลาบปลื้มเท่าไร ที่ได้มีเธอ เป็นพลังอันสำ
มาดูการดำเนินชีวิตอยู่บนรากฐานแห่งความพอเพียง ของรุ่นพี่เรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าหอพักของเขาแล้ว อ่า ทีนี้เราก็ไปดูกันเลยนะครับ เลยนะครับ อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่นัทแล้วนะครับ อ่า เรามาสัมภาษณ์พี่นัทกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีทำกิจการร้านบ้านนาไกไอติมนะคะแล้วก็มีกิจการเกี่ยวกับเอ่อรับออกแบบออกแบบร้านแล้วก็ออกแบบกราฟิก
แล้วทำไมพี่นัทถึงเลือกประกอบอาชีพนี้ครับ
เอ่อถ้าในเรื่องไอไอศกรีมใช่ไหมคะถ้าในเรื่องไอศกรีมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะประกอบอาชีพนี้เพราะว่าจริงๆแล้วแม่เนี่ยเขารู้จักกับคนที่ทำไอศกรีมที่นครนายกแล้วมันเป็นรสชาติที่ค่อนข้างอร่อย
มันไม่ได้อะ เออมัน มันกว้างกัน
รสชาติดีอะเราก็เลยคิดว่าทำตลาดน่าจะได้เราก็เลยตัดสินใจเอามาลงที่นี่แล้วก็เลยลองประกอบอาชีพนี้ดูว่ามันถึงแต่ส่วนออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ออกแบบเกี่ยวกับกราฟิกเนี่ยก็เพราะว่าเราจบมาด้านนี้เราก็เลยสามารถทำด้านนี้ได้
แล้วความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง
เอาใหม่
ที่พี่นัทเข้าใจนี้เข้าใจว่าอย่างไรครับ
เอ่อความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับพี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสำหรับพี่ก็เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็น เศรษฐกิจพอเพียงแบบว่าคุณยายแก่ๆแบบว่าปากปากปลาเค็มอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่นะถ้าเกิดได้เราอ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาอย่างลึกซึ้งก็จะเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่ที่ในหลวงท่านทรงดำริไว้อะคืออะไรก็คืออะไรมันจะมีสามข้อใช่ไหมคะแต่ว่าหลักๆที่จำได้คือมีการออมเงิน อันนั้นคือสิ่งสำคัญแล้วก็ ความพอเพียงเนี่ยมันบอกถึง ถ้าเรารู้จักพอเราจะสามารถให้คนอื่นได้ อืมนั่นคือสิ่งที่พี่เข้าใจ
แล้วพี่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
เอ่อถ้าใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะก็เราก็ ไม่ต้องจ่ายอะไรเกินตัว ไม่ต้องอยู่ให้มันเกินตัวคนที่อยู่เกินตัวเกินฐานะคือคนจน แต่ถ้าคนที่อยู่ต่ำกว่าฐานะก็เท่ากับว่าเป็นคนรวยถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีเงินเก็บเรามี เรามีเงินเก็บเรามีรายได้พอเราก็สามารถแบ่งให้คนอื่นได้ เราก็จะมีประโยชน์ให้กับสังคมอืม
แล้วอาชีพเสริมของพี่นัทนี่นอกจากนี้ก็ยังมีพวกออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็ทำเพื่อเศรษฐกิจพอเพียง ว่า
อ๋อสิ่งนั้นคือทำเพื่อเพราะว่าตัวเองอะเป็นคนชอบด้านนี้ด้วย เพราะว่าเราเรียนจบมาด้านนี้เราก็อยากจะทำให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็อย่างเช่นถ้าใครก็ตามที่ให้เราออกแบบร้านให้โดยที่แบบว่าอาจจะเอามาอาจจะเงินทุนน้อยอะนะคะแต่เราก็สามารถทำให้เขาได้โดยที่เราใช้ความรู้ที่เรามีมาจากการเรียนเนี่ยสามารถแบ่งปันให้เขาได้ โดยที่บางทีเราก็ทำให้ฟรีไม่เอาตังค์ก็มี ประมาณนั้น
อ่า เราก็รู้การใช้ชีวิตของพี่นัทกันแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบคุณพี่นัทมากเลยครับที่สละเวลามีค่ามาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียงกับพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยนั่งก่อนต้องบอกว่า
ต่อไปเราจะไปติดตามชีวิตอยู่อย่างพอเพียงของพี่นัทกันเลยนะครับ
เพราะว่าเรานั้นรู้เธอทำเพื่อใคร เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเธอไม่ไหวหวั่น เพื่อที่จะให้เรา นั้นก้าวเดินต่อไป
แม้ว่าจะไม่มีใคร
อ่า แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านไอติมของพี่นัทกันแล้วครับ เราเข้ามาดูในร้านกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับร้านไอติมของพี่นัทนะครับ ก็มีไอติมให้เลือกซื้อหลายแบบ
มีรสชาติอะไรบ้าง
อ่าไอติมที่ขายนี่มีรสชาติอะไรบ้างครับ
มีอยู่เจ็ดรสค่ะ มีชาเย็นชาเขียวกะทิถั่วดำโกโก้กาแฟ เจ็ดรส
อ่าพี่นัทคิดว่ารสชาติไหนขายดีที่สุดอะ
ถ้าขายดีสุดก็จะเป็นกะทิกับถั่วดำค่ะกะทิกับถั่วดำจะถ้าขายดีที่สุดเลย ซื้อกินด้วย เพราะคนจะมา เยอะ
แล้วผมก็ขอลองสักแท่งนะครับ แท่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่ละร้อยค่ะเราเล่นเท่าละห้าบาท
โอ้แท่งละห้าบาทเองนะครับเนี่ยไอติมเนยถั่วดำแท่งละห้าบาทนะครับ
มานะคะ อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมากเลยครับเนี่ย
มีกี่สาขาเอาอีกสักกี่แท่งดีคะ
เดี๋ยวไว้ต่อ วันหน้าเลยป่ะครับ
คราวหน้ามากินใหม่ก็ได้
อ่าแล้ว นี่ร้านพี่นัทเองนี่มีกี่สาขานะครับ
มีสองสาขาค่ะมีอีกสาขาหนึงก็อยู่ซอยอีกที่หนึ่งก็อีกที่หนึ่งอันนี้เป็นที่ที่สองร้านนั้นจะเปิดมาหนึ่งปี
นี่เป็นร้านที่สองของพี่นัทแล้วนะครับ อ่าแล้วพี่นัทวางแผนอนาคตว่าจะขยายสาขาเพิ่มอีกไหมครับ
ถ้าในเรื่อง เอ่อเรื่องแปลนที่ว่าจะขยายสาขาก็จะมีแต่ว่าเป็นการเพิ่มหุ้นกับร้าน
เสียงแค่มันไม่
เพราะว่าเวลาที่เราเปิดหน้าร้านเนี่ยเราก็จะมี ก็จะมีรายจ่ายเพิ่มแล้วมันก็อาจจะต้องการจัดการเงินอย่างถ้าเกิดไปโชว์กับร้านอาหารที่มันก็จะ อันนั้นก็จะเป็นในในเรื่องของ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่นัทมากเลยครับที่สละเวลามาให้พวกเราสัมภาษณ์ในการ ของพี่นัทนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดี
แต่สำหรับเรานั้น
เธอเหมือนดังกับแสงที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสงแม้ไม่มีสี
แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด
ของรุ่นพี่เรานะครับ
ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าหอพักของเขาแล้วของท่านแล้ว
วันและคืนจะหมุนเปลี่ยนสักเท่าไร
อ่าทีนี้เราก็
เรานั้นก็แน่ใจว่าจะมีเธอยืนอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอแต่สำหรับเรานั้นเธอเหมือนดัง
เอาอยู่ทางนู้น